อืม
เอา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  อืม วางไว้วางไว้ วางไว้ในนี้เดี๋ยวหกแล้วลูก กินซะ ยกดื่มเลย เออยกดื่มเลยนั่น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 
จ๋า โอ้โหเก่งจังเลยอือหือ
เก่งมากเก่งมา ก
เยี่ยมอือหือ
ไหนเยี่ยมทำไง เยี่ยม เอออ่ะยกดื่มเลยยกดื่มเลยไม่ต้องใช้ร้อนหรอกเออยกดื่มอ้าย ติดไว้ อืม ยกเท อืม เออเออ เราเนี่ยมันเสพ โอ้โหเต็มท้องเต็มท้อง
เออ
โอ้นั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆเร็ว นั่งดีๆค่ะ ฮะฮะ
อืม
แหมเมื่อวานตื่นมาเจ็บหู
อืม
นอนหลับนานคงจะนอนพับไป โอ้เจ็บหูถามเป็นไรตะทอนตี <laughs> แหมตะทอนไปตีม่องหูสายไหมตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
อืม
ฮะตีม่องหูสายไหมตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ใส่นอนทับหงมาเลย
<laughs> นอนพับคงจะนอนพับหู นอนนานเมื่อวาน อืม อืม <laughs> ตะทอนตี อืม ฟังเพลงนะ อ่ะป่ะ
จ๋า ทำอะไรคะ
เปียก
เปียกอะไรเปียกอะเสื้อเปียกไปทำอะไรเปียกอะ โอ้โอ้โอ้
โอ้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 
หนูนั่งหมิ่นอะ อืม
นอนวิ่งเลยอะแอนรถเลยอะ
ชอบป่ะป๊าป๊าทำไหมชอบไหมคะ ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะเออ
ชอบ ดูอะไรเราเดี๋ยวทำให้ไหมดูกอไก่ เอาไหน
แล้วของใหม่ไปไหนอะเครื่องใหม่อะ
นี่แหละ
เอออยู่นี่อ๋อ
ดูห่างๆอ่ะ